ดูบอลสด แมนยูพบแมนซิตี้ ช่องถ่ายทอดสดบอลอังกฤษวันนี้ดูบอลแมนยูแมนซิตี้ ดูบอลสด แมนยูพบแมนซิตี้ ช่องถ่ายทอดสดบอลอังกฤษวันนี้ดูบอลแมนยูแมนซิตี้ วันนี้ได้ยินคำถามอย่างหนาหูตั้งแต่ช่วงเช้า เมืองแมนเชสเตอร์สีอะไร เพราะอีกไม่กี่อึดใจก็จะทราบกันแล้วว่าแมนเชสเตอร์สีอะไร หลังจากที่การแข่งขันแมนเชสเตอร์ดาร์บี้จบลงในวันนี้ วันที่ 29 ตุลาคม 2566 โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงจะเปิดโรงละครโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มกับแกร่งใช่ย่อยหลังจากที่ได้โรตรีกลับมาผนึกกำลัง ซึ่งก่อนหน้านี้ที่โรตรีโดนแบนไปแมนซิตี้ไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย หากวิเคราะห์กันตามเนื้อผ้าแมนซิตี้มีกองกำลังที่แข็งแกร่งกว่า แต่ระยะหลังที่ แมนยูได้เล่นในบ้านของตนก็ดูเหมือนว่าจะมีความเหนียวไม่น้อย บางทีฟอร์มของโอนาน่า มือกาวจะกลับมาดีอีกครั้งพร้อมกับแม่โกก็เป็นได้ทายสกอร์เล่นๆแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งนี้อาจจะแบ่งกันไปคนละแต้ม โปรแกรมบอลอังกฤษวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งขันในวันอาทิตย์ที่วันที่ 29 ตุลาคม 2566 เริ่มเวลา 22:30 น.สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ที่ True Premier Football 3 มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูบอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า แมนยูพบแมนซิตี้รับชมถ่ายทอดสดแมนยูพบแมนซิตี้รับชมถ่ายทอดสด